สบายดีทุกคนเนาะมื่อนี้ข้าพระเจ้าสีผ้าไปพุทธเมกิน่าเนาะนี่เนาะเมกิน่า้ดี๋วก็ไปเอาเพิงทุกคน เซก้าตุา้งอนะนการพุดมีกี่ดอนะอะพุนะเืสองเกืสอสามเลยนะคูด เกือไหลใครหน่อยเนาะการโออก็จะเด็ดเลยนะทุกคนเห็นเด็ดทุกคนเติมเห็นเด็ดเห็นเด็ดทุกคนเห็นแล้วนี่ทุกคนมีทุกคนทุกคนการที่เขาคุดมากเงียบเงีเข้าไก่เกลือไหลใครหน่อยย้อนโตเลี้ยวหนี่ยน้อยนี่ Ừ. bằng bằng băng, băng cũng cả sóng tù tháng tù nó cũng nó tam tam cút này thì ra lấy khay nhỏ đồ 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 ta lại. nó nó đom đóm tài tam đại nó học cả lăng cút ừ, <laughs> tổ này nói hả à. ôi đi quân chơi đẹp นี่ทุกคนทุกคน,ท,กคนทุกคนเห็นอย่างนี้เอาขุดจนรูปลานเทียมมันเช้อหูไรที่บันเดิกเนาะเพื่อตัวเดียวนี่ตัวน,น้อยนี่นเนาะโอเคเด็ก้อยมานด้วยอีกบอลต่มาน อ่าอ,อันนี้ก็คือ,ค,อคือคือคอนมัดชุดจีรอซอยนอในนอเนี้เด้ยิิงแขวนีเมื่อยแห้งเมื่อยแห้งเบาไวหิวข่าวก็หิวขาวก็หิวเบาไวเบาไว,าไวแล้ว คนกับปว้น่ะว่าตต้วนคิดัต้วนเมนีเมนีห่อกระไรไรเสือเนาะมียี่นายเนาะเกือบประมาณสองสามร้อยตัวเนาะนี่กระตุนเอาห่อคูดมาตง้งแต่คุณเนาะตร็ตอนบายบายเนาะเอามาปุดโอเคเาุดี๋ยวห่าถีเอาไปฝากเพื่อนโมูเ่หน้ามดกับสติกเกอริเเอ๊ะปม เขาเอาเพิ่งเรียบร้อยเขาตรงขออภัย่ของเขาบ่ได้ให้เบื้องต้นเอาเพราะว่าเขามีเขาถ่ายบ่ได้เพราะว่าพูดดินี่เขาไะไมาแล้วเนาะเขื่อเขาเนาะเสียลายมันเสียลายที่ว่ามันห่างหน่อยหนึ่งเนาะเลยจบงามเลยนี่เพิงเพิ่งเนาะอยากห่างหน่อยหนึ่งเนาะเพรควนนำควน้ำควน้ำบานต้องต้องเนาะตุ่หยอดได้ควน้ำบาสเนาะควน้ำบาสเนาะนี้มีผ่าที่เขาผ่าะ เียงาคือคือเขาอยากบอกว่าทุกคนภาวะผู้ได้เอาเป็นกันมีความเสี่ยงความเป็นไปได้ที่ตลอดเนาะแต่ว่าการที่เขาเอาไปไปเอาเนาะตามสูตรของเขาคือโวยบวายไปฮูเนาะหไปฮูตอนห้าสิบไปเอานะแล้วก็ถั่วว่าไอสิปเอลไป่าไว้แล้วต่อเด้อสิหาลายส่วนใหญ่ไหนมักเจอเนาะมักเจอแต่ว่าห้าสิบไปเอาแล้วก็เ้าเห็นแล้วก็ปุ๊บปั๊บไปเอาเลยแล้วก็จอไปเอายังงบ สีทำคัญโมหายไปเห็นแห่งดีเนาะโมหายไปเห็นในระวางทางที่เข้าไปเขาางี้เนาะกับฟ้าเอาปูปั๊บตะเกะเดียบร้อยแล้วกะเดวไปโดยเนาะอันนี้คือสูตรเคล็ดลับโอเคทุกคนมาหอดตอนนี้เนาะข้าอยากให้เบิร์นดิรีวิวอันของอันรอนเกาะเนาะโมรอนโมกาะของของบ้านเฮาเนาะแตมีหลายโมกอโมูรอนช่วงนี้กะเลือนซิปเอสเนาะน้ำกัอยากลวกลวกลกลงแน่เนาะกะดัลูกเกี่ยวเขาเนาะกับคามขนกัแล้วบางคนกะยั่างมันทะเลเนาะ เด็กกรนาบก็ร่งโบกช่วงนี้ก็หล่อไข่หลอกกลุมก็ร่างก็ร่งเปลี่ยนก็ร่งเกิดเนาะแม่ที่หน้าก็ล่างร้ายเนาะเด็กกระควรอยากมาเที่ยวมาสมเนาะสามารถเซิรนเขามาเที่ยวมาสมได้เนาะอยู่ที่่อนโล่งเนาะรอนโลงมังคงแข่งจะบภาษาได้ทุกคนเด้อโอเคสำหรับชถ่ายชุดสุดท้ายเนาะขอฝากทุกๆคนเนาะฝากกดไลค์กดติดตามเนาะกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเพื่อจีบบอขาเพื่อจีบบอบอผาด คิดตอนต,อต่อไปนะทุกคนเนาะ